สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณหน้าร้านอาหารหัวปลาหม้อไฟช่องนนทรี ทำไมถึงมาอยู่ตรงแถว บางชันได้นะ เมื่อก่อนผมเคย ไปนั่งนะครับ ที่หัวปลาช่องนนทรีเนี่ยเขาอยู่ตรงช่องนนทรีเลยนะ เขาเป็นร้านตึกแถวนะครับ หลังๆนี่ก็เห็นเขา มีสาขาไปทั่วไปหมด ก็ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ ทุ่งหญ้าหรืออะไรไม่รู้นะ ครับเรียกว่าทุ่งหญ้าแล้วกันนะก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของตัวอะไรมันมาบินบินนะแล้วผมเข้ามาทำไมตรงนี้นะ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับการทำรถไฟฟ้าของผมเลยนะครับเดี๋ยวผมหาทางออกก่อน ขืนอยู่นานเดี๋ยวอนาคอนด้าจะมาลัดเอาไปกิน ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดู การก่อสร้างของสถานีบางชันนะครับรถไฟฟ้าสายสีชมพู เดี๋ยววันนี้พาไปดูสถานีบางชันกับ คานยักษ์นะคานทางวิ่งยักษ์นะ steel guideway beam นะครับอยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยววันนี้ จะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเลยนะครับ แต่ว่ามาดูสถานีบางชันกันก่อน เรามาดูความคืบหน้ากันนะครับตอนนี้ก็มีการ ตกแต่งภายในแล้วนะมีการวางบันไดนะครับแล้วก็ด้านบนก็มีการทำโครงหลังคาเริ่มมุงหลังคาแล้ว อันนี้คนงานเขากำลังเลิกงานนะผมไปในช่วงเย็นๆนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะเขาทำงานทุกวันเลยผมเห็นไม่หยุดเลยนะ ถ้าไม่ติดปัญหา การเข้าพื้นที่ช้านะครับแล้วก็ ความวุ่นวายเกี่ยวกับ ระบบสาธารณูปโภคต่างๆพวกท่อประปาเนี่ย ผมว่าปีนี้เขาทำเสร็จไปแล้ว เขาทำเสร็จแน่ว่าเขาเร่งหน้าดูนะครับแต่ที่เขามีปัญหาเนี่ยมาจาก การเข้าพื้นที่จริงๆเลย เร่งทั้งกลางวันกลางคืนนะครับไม่มีวันหยุดอย่างนี้ยังไงมันก็ ต้องเสร็จก่อนกำหนดอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าเข้า ทำตามเรียกว่าตามแผนเลยนะ ก็เร่งๆกันไปนะครับเท่าที่ทำได้แล้วกันนะตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมมาเนี่ยเป็นเวลาประมาณสัก4 โมงแล้วตอนนี้นะ4 โมงเย็นนะครับสังเกตนะทำโครงหลังคาแล้วนะลงโครงหลังคาแล้วครับด้านหน้าทางนู้นนะก็มีการ มุงหลังคาเป็นบางส่วนแล้ว รถนี่วิ่งมาจากแถวตลาดมีนบุรีนะครับ ด้านนี้วิ่ง ตลาดมีนบุรีก็ไปทางนู้นได้นะครับไป แถววัดพระศรี เดี๋ยวมาดู คานทางวิ่งกันนะครับเดี๋ยวพามาดูคานทางวิ่งนะ Steel Guideway Beam นะครับมาดูนะเขาเพิ่ง ทำการติดตั้งไปเมื่อ ปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมาอยู่ด้านขวาของผมเนี่ยแหละ ก็เป็นคานทางวิ่งที่อยู่เหนือคลองนะคลองนี้เรียกคลองบางชันนะครับ น้ำก็จะดำๆต้องหน่อยนะแต่ว่า ก็ยังไม่ส่งกลิ่นขึ้นมานะครับ ก็มีการถ่ายเท ก็ตรงนี้ก็เป็นห้างแมคโครก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับใกล้ๆคลองบางชันนะเขามี ที่สำหรับรอรถนะครับผมถามแล้วก็บอกรถเมล์ไม่จอดนะครับจอดแต่สองแถวพวกสองแถวก็มาจอดนะครับ คานเหล็กอันนี้ก็ยาวประมาณ64เมตรนะครับสูง 3.9 เมตร ที่เขาต้องทำแบบนี้เพราะว่าด้านล่างเนี่ยเป็นคลองนะครับคลองบางชันนะ แล้วตัวเสาเนี่ยนะ ก็ต้องห่างกันประมาณ60เมตรนะครับจริงๆเสาเนี่ยต้นหนึ่งส่วนมากที่เขาห่างกันเนี่ยประมาณ30เมตรเราก็ลองนึกดูนะมีเสา3ต้นนะครับเอาตรงกลางออกไปต้นหนึ่งนั่นแหละความยาวของเขาประมาณนั่นแหละ ผมมองดูถ้าเป็นคอนกรีตกับคานเหล็กเทียบกันเนี่ย คอนกรีตเนี่ยจะเป็น1 ใน 3ของคานเหล็กอันนี้ฮะ ก็เป็นคานทางวิ่งเหล็ก ชุดแรกเลยที่วางอยู่บนโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู บริเวณนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับซอยรามอินทรา 76 ถ้าเกิดเขาไปใช้คานคอนกรีตนะครับมัน ก็จะใหญ่เทอะทะนะ ใหญ่เทอะทะหนักมากเลยฮะ แต่เป็นเหล็กแบบนี้ก็จะ เบาลงนะครับเบาลง อันนี้ก็เป็นคูน้ำอยู่ใกล้ๆกันนะครับผมเห็นมี ต้นบัวด้วยนะ เมื่อก่อนบ้านผมก็มีนะปัจจุบันเนี่ยหาดูได้ยากแล้วนะครับ น้ำมันเสียแล้วก็เน่านะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ